รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ D.A.R E Thailand รายการที่จะสร้างเสริมสังคมเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับคุณผ่านรูปแบบของโครงการ D.A.R E ประเทศไทยค่ะ และวันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของคุณครูตำรวจ D.A.R E เป็นครั้งแรกแล้วล่ะค่ะ วันนี้เรามาที่โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปสอนให้กับน้องๆเด็กๆนะคะ วันนี้จะเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 แล้วก็ 6 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะ ครูตำรวจ D.A.R E ของเราก็ประจำห้องเรียนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เป็นคาบหนึ่งนะคะ ซึ่งแต่ละห้องก็จะมีครูตำรวจ D.A.R E 2ท่านด้วยกันค่ะ คาบ1 1ท่าน คาบ2อีก1ท่านผลัดกันคนละชั่วโมงเพื่อที่จะสอนเด็กๆนะคะ นี่เป็นคาบแรกก่อนเพราะฉะนั้นค่ะในชั่วโมงแรกนี้นะคะ คุณครูเองก็จะต้องอธิบายถึงเกี่ยวกับโครงการนะคะ ว่าคืออะไรและทำไมเราต้องเรียนค่ะเอาเป็นว่าอย่ารอช้าเลยค่ะคุณผู้ชมเราไปบุกห้องเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ครูสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ เด็กๆสวัสดีค่ะ กำลังตั้งใจเรียนเลยสอนอะไรอยู่คะ
ขอสอนการตัดสินใจแบบ D.A.R E ครับ
ตัดสินใจแบบใดเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆ คุณครูถามว่าถ้ามีเพื่อนชวนให้เราดื่มเบียร์ เสริมนิดนึงได้ไหมคะ ถ้าชวนให้เราดื่มเบียร์ดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่เราจะต้องทำยังไงคะ แล้วรู้ไหมว่าปฏิเสธแบบไหนดี จะบอกเพื่อนว่าไง ใครรู้ยกมือหน่อยค่ะ นี่ขออนุญาตนะคะคุณครู บอกเพื่อนว่าไงลูก
ไม่เพราะอันตรายครับ
มีอีกไหมคะใครรู้อีก ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาชวนเราเสพ ยาเสพติดสิ่งเสพติดเราจะบอกว่า
เป็นมะเร็ง
ไม่เอาใช่ไหม
มะเร็งตับไต
ปฏิเสธเพราะว่ามันจะทำให้สุขภาพของเราเสียถ้าเราสูบบุหรี่กินเหล้าค่ะ จะทำให้ ด้วย จะทำให้เสียเงินด้วยค่ะ
ปฏิเสธยังไงดีครับ
บอกว่าไม่ครับ เพราะว่าทำให้ครอบ พ่อแม่เสียใจด้วยครับ
อ่ะ
ทำให้ขาดสติครับ
ทำให้ขาดสติด้วยเก่งมากๆเลยคุณครูเข้ามาสอนแป๊บเดียวเองทุกคนเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆสนุกไหมคะเรียนกับคุณครู คุณครูใจดีไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ห้องนี้สีอะไรคะ
ห้องนี้สีม่วงครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็กิจกรรมการเรียนการสอนก็ ครูแดทำได้ ค่อนข้างดีมากเพราะว่า รณรงค์เกี่ยวกับการใช้สารยาเสพติด ในเรื่องของเช่นบุหรี่เหล้ากัญชายาบ้า และความรู้ เกี่ยวกับที่ให้นักเรียน ไปตัดสินใจเกี่ยวกับการปฏิเสธในการ สัมผัสกับยาเสพติดนักเรียนสามารถปฏิเสธในการ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ตลอดจนสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กนักเรียนให้มีความเข้มแข็ง ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับผม
ในชั่วโมงเรียนแรกนี้คือครูตำรวจดาเข้าไปประมาณกี่นาทีแล้วคะ
ชั่วโมงแรกตำรวจ ครูตำรวจแดได้เข้าไปประมาณ30 นาทีกำลัง ทำกิจกรรมกับเด็กนักเรียนและให้ความรู้เกี่ยวกับนักเรียน ในแต่ละบทส่วนของสีม่วง เริ่มตั้งแต่บทที่2บทที่3บทที่4บทที่5และบทที่6
ในฐานะที่เป็น MO มีการให้กำลังใจลูกทีมเป็นไงบ้างคะวันนี้วันแรกเจอเด็กๆครั้งแรกค่ะ
เราจะให้กำลังใจในของครูตำรวจแด อย่างเต็มที่พร้อมกับให้ความเชื่อมั่น การเรียนการสอนให้ครูตำรวจแดสอนอย่างมั่นใจและก็นำไปใช้เกี่ยวกับนักเรียนในการ ซักถามตอบให้นักเรียนตอบด้วยความมั่นใจ ลักษณะการตอบมั่นใจก็สบตาเด็กนักเรียนกับครูแดเงยคางขึ้น ยืดไหล่พร้อมกับเสียงดังฟังชัดเจนครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังปรบมือกันเลย สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะเด็กๆ โอ้โห เสียงดังฟังชัด สอนอะไรกันอยู่คะคุณครูคะ
สอนเกี่ยวกับเรื่องกัญชาครับ บุหรี่และกัญชา
เรื่องกัญชา ขอหนึ่งคำถามได้ไหมคะ ถามเด็กๆตอนนี้
กัญชา มีผลต่อร่างกายอย่างเป็นโรคอะไรครับ ให้เป็นโรคทำเป็นโรคอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตอบให้ยกมือดีกว่าเดี๋ยวพี่จะไปหาเลย เยอะมากเก่งอะห้องเนี้ยทีละคนนะ ขอข้างหน้าก่อนนะคะ
สมอง
สมอง สมองทำไมลูก
สมอง
สมองอะ <laughs> ใช่ปะ สมองไงสมองเสื่อมหรือว่าเป็นไงลูก
สมองเสื่อมครับ
อ๋อทำให้สมองสูญเสียสมาธิถูกต้อง
สมองฝ่อครับ
สมองฝ่อ
อวัยวะช้าความคิดช้าลง
ความคิดช้าลงมีอีกไหมคะลูก หลังห้อง หลังห้องหลังห้องหลังห้อง
มีผลเสียต่อร่างกายครับ
ผลเสียต่อร่างกาย
การทำให้ประสาทเราเสียแล้วทำให้เราเป็นโรคอาเบะ
อาเบะคืออะไรอ่ะอาเบะคืออะไร อาเบะคืออะไร ใครรู้บ้างว่าอาเบะคืออะไร <laughs> อะไรอ่ะให้อีกทีให้อีกทีหนึ่ง
ถามคนนี้
ให้แก้ตัวอีกทีหนึ่ง
ทำให้ระบบทางเดินหายใจติดขัด
ก็ไม่อ่านก็ตอบได้นี่เก่งออก
การตอบสนองต่อร่างกายช้าลง
การตอบสนองต่อร่างกายช้าลงเก่งมากๆเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย
1 2 3
โอเคค่ะ ห้องนี้เป็นไงบ้างคะคุณครู
นักเรียนน่ารักครับ ให้ความร่วมมือดีครับ
คาบแรกผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรียนต่อคาบสองตั้งใจนะคะ คุณครูใจดีไหมคะ ฟังชัดขอบคุณค่ะ เด็กๆขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ประจำชั้นห้องประถมศึกษาปีที่5/5ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์คะในห้องสนุกสนานมากเลยค่ะ เด็กๆ ให้ความร่วมมือดีมากเลยค่ะ อาจารย์ค่ะเป็นไงบ้างคะเด็กๆห้องนี้
ก็น่ารักตามภาษาเด็ก ดื้อบ้าง ตั้งใจเรียน ก็ตามวัยเขานะคะวัย 11 12
อาจารย์ค่ะคิดยังไงกับโครงการ D.A.R E ที่เข้ามาสอนในโรงเรียนคะ
ก็ดีค่ะเด็กจะได้เรียนรู้ตั้งแต่อายุยังน้อยเขาจะได้ไม่มีปัญหาในเวลาโตขึ้น เขาได้รับความรู้แต่ปกติเนี่ยที่นี่เนี่ย ทุกช่วงเดือน31 พฤษภาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมวันงดบุหรี่โลกเด็กเขาก็จะได้ร่วมกิจกรรมอันนี้ก็เป็นเสริมไปอีกทีหนึ่งสำทับให้ได้เข้าองค์ความรู้ได้สนุกสนานได้เขาเรียกประสบการณ์ใหม่ๆ จากท่านตำรวจ
อาจารย์ค่ะเวลาที่คุณครูตำรวจมาสอนค่ะเด็กๆเขาสนใจไหมคะแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ได้เพราะว่าเขาสนุกสนานมากแล้วเขาก็ happy แล้วเขาก็ได้ความรู้เขาได้เอาองค์ความรู้ที่เขามีนะเข้ามาตอบคำถาม
หลายคนยังไม่รู้จักโครงการครู D.A.R E หรือว่าครูตำรวจ D.A.R E เนี้ยค่ะอาจารย์คะมีคำแนะนำยังไงบ้างคะว่าโครงการนี้เข้ามาสอนแล้วบางคนอาจจะคิดว่าจะกระทบกับการเรียนค่ะอาจารย์มีคำ
ทีนี้ถามว่ามันกระทบไหมมันก็อาจจะมีบ้างเพราะว่าในแต่ละวิชาเนื้อหาเนี่ยเขาจะมีเนื้อหาที่ตารางเขาจัดมาพอดีแล้วแต่นี้ก็อยู่ที่ครูประจำชั้นหรือครู ที่จะนั่นต้องไปเสริมให้เขา เพราะว่าก็เท่ากับมันก็คุ้มกว่าเขาก็ได้เรียนรู้โดยตรงจากประสบการณ์ที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เราเป็นผู้สอนอาจจะไม่ตื่นเต้นเท่ากับตำรวจมาและให้ความสนุกเขาก็มีความ happy เขาสนุกมาก ถามว่าทีนี้ถามว่ากระทบเทือนไหมคุณครูอย่างเช่นชั่วโมงแรกเนี่ยเป็นของครูแก้วตาต้องสอนคณิตศาสตร์แต่ชั่วโมงหายไปครูก็ไปซ่อมเสริมในเวลาที่ว่าง ก็คิดว่ากิจกรรมนี้ดีกับเด็ก ดีกับเด็กมากเด็กได้
ก็คือเสริมขึ้นมาแล้วก็ทำให้เขาได้ประโยชน์คุณครูก็พยายามจัดเวลาว่างให้เขา
เราไปเสริมส่วนที่ขาดหายไปเพื่อให้มันทันกับเนื้อหากำหนดเวลาที่เขากำหนดให้เรา
ขอบคุณค่ะ คุณครูสวัสดีค่ะ เด็กๆสวัสดีค่ะ เสียงดังฟังชัดห้องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ห้องนี้เด็กตั้งใจเรียนมากเลยครับ อาสาสมัครนี่ยกมือแย่งกันแทบไม่ทันเลยครับ
อันนี้คือผลัดที่2แล้วใช่ไหมคะ
ครับชุดที่2แล้วครับ
ที่2แล้วนะคะขออนุญาตเชิญ คนแรกด้วยนะคะสอบถามดีกว่าว่าเด็กๆห้องนี้ดื้อไหมคะ
ผมไม่ดื้อเลยครับน่ารักกันทุกคนเลยครับผม
น่ารักจริงๆหรือเปล่า คุณครูใจดีไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตหนึ่งคำถามดีกว่าค่ะคุณครูท่านไหนก็ได้ถามคำถามน้องหนึ่งคำถามได้ไหมคะ
นักเรียนคิดว่าโครงการ D.A.R E ดีไหมครับ ถ้าดีปรบมือแบบ D.A.R E 1 2 3เยี่ยมมากนะครับ
ถามอีกนิดนึงได้ไหมว่า ยาเสพติดให้โทษกับเรายังไงบ้างใครรู้บ้างคะยกมือหน่อย ยาเสพติดให้โทษยังไงคะ
เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งมีใครรู้อีกไหมคะ
โรคตับค่ะ
โรคตับค่ะ
ทำให้เสียสติครับ
ทำให้เสียสติมีอีกไหม
อาจทำให้ก่อมะเร็งหรือเสียชีวิตได้ครับ
โอ้
ทำให้ปอดอักเสบ ทำให้เป็นบ้าครับ
บ้า
ทำให้สมองเสื่อมครับ
ทำให้สมองเสื่อมมีใครรู้อีกไหมคะ
สมองฝ่อครับ
ทำให้สมองฝ่อ
ทำร้ายคนรอบข้างทำร้าย
ความมึนเมาทำให้ทำร้ายคนอื่นครับ
เป็นมะเร็งในช่องปาก
โรคเป็นโรคต่างๆที่เป็นโรคร้ายๆที่ตามมาแล้วก็ทำให้เสียชีวิตเร็วด้วยครับ
ทำให้เสียชีวิตได้
สรุปแล้วเนี่ยโทษของยาเสพติดมีเยอะไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเสพไหม
นักเรียนตบมือแบบแด1 2 3
เก่งมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเด็กๆขอบคุณค่ะ คุณครูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่แอบส่องอยู่ค่ะว่าเด็กๆกำลังสนุกสนานมากเลยทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังให้เล่นเกมครับ
เกมอะไรคะ
เกมเรื่องให้ตอบให้ทายครับทายกิจกรรมว่ามีผลต่อยาเสพติดกิจกรรมอะไรบ้างครับ
มีผลต่อยาเสพติดยังไงบ้างแล้วก็บอกถึงโทษด้วยใช่ไหมคะขอหนึ่งคำถามได้ไหมคะคุณครูเดี๋ยวให้เด็กๆตอบค่ะ
นักเรียนช่วยกันตอบนะครับ กิจกรรมอะไรครับที่ทำให้ส่งเสริมให้เราเป็นสิ่งที่ดีครับตอบหน่อย
ทีละคนนะ ห้ามซ้ำโอเคป่ะ ห้ามซ้ำนะ วาดภาพไปแล้วนะ
ว่าย น้ำครับ
ว่ายน้ำฟุตบอล
ฟุตบอลค่ะ
ขอข้างหน้าก่อนนะครับ
เอ้ย แบดมินตัน
แบดมินตัน
ปั่นจักรยานกับครอบครัว วิ่งครับ
วิ่งค่ะ มีอีกไหม
ปิงปองครับ
ปิงปองครับ
วอลเลย์บอลครับ กระโดดเชือกครับ อ่านหนังสือ เทนนิสค่ะ
เทนนิสค่ะ
บาสเกตบอล
บาสเกต
เทควันโด
เทควันโด
ซ่อนหา
ซ่อนหาเอ้ยซ่อนหาก็เป็นกิจกรรมที่เราแบบว่าเล่นกับเพื่อนๆได้หลายคนเนาะไม่เห็นต้องยุ่งเลยนะ
วิ่งไล่จับ
วิ่งไล่จับโอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่วน
โบลิ่งค่ะ
โบลิ่งค่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้
ดนตรีค่ะ
ดนตรีค่ะ
ตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟค่ะ
โต้คลื่นครับ
ห้องนี้เก่งมากเลยค่ะครูขอบคุณค่ะ เด็กๆขอบคุณค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้อง คุณผู้ชมคะและตอนนี้นานาอยู่กับท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะปกติแล้วโรงเรียนนี้คือให้การสนับสนุนโครงการนี้มาโดยตลอดไหมคะ
โดยตลอดเพราะว่าเราเห็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนในโครงการเรือสีขาวของสพฐ และโรงเรียนเราจัดกิจกรรมอย่างน้อย2กิจกรรมก็คือกิจกรรมต้านยาเสพติดในส่วนของ ต้านการสูบบุหรี่ในวันที่ 30 พฤษภาคม ตรงนี้เราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเด็กเราเป็นเด็กเริ่มเป็นวัยรุ่นตอนต้นโดยเฉพาะป.5 ป.6 นี่เพราะกิจกรรมนี้เราถือว่าเป็นโชคดีของโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาที่มีการส่วนร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในเรื่องต้านยาเสพติดครับผม
อาจารย์ค่ะให้การสนับสนุนโครงการมานานแล้วหรือยังคะ
เท่าที่ผมจำได้ไม่ต่ำกว่า3ปีนะติดต่อกันนะไม่ต่ำกว่า3ครั้งที่เราให้แต่วันปีนี้ผมถือว่าเป็นปีพิเศษนะเพราะว่าเป็นปีที่นโยบายทางคสช.เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องการต้านยาเสพติดเป็นอย่างสูงยิ่งเลยครับผม
แล้วบรรดาอาจารย์ค่ะคณะอาจารย์ของโรงเรียนค่ะแล้วก็เด็กๆให้การตอบรับยังไงบ้างคะ
โรงเรียนเราเท่าที่เราดูแล้วโรงเรียนเราไม่มีเด็กที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย ตรงนี้คือส่วนที่เราได้ร่วมกิจกรรมของโรงเรียนเองของสปท.เองของสปป.เองและของทางเจ้าที่ตำรวจด้วยเราเชิญมาเป็นคราวๆตอนที่วันที่ 30 มิถุนายนพฤษภาคมเราก็เชิญเจ้าที่ตำรวจมาให้ความรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับการต้านยาเสพติดในเรื่องของการลดละเลิกในเรื่องของการสูบบุหรี่เพราะบุคลากรเรานี่การสูบบุหรี่ไม่มีถ้ามีต้องไปแอบสูบไม่ให้เด็กเห็นตรงนี้ถือว่าเด็กเรา ในส่วนนี้เด็กเราใช้ได้ในเรื่องนี้ครับผมในเรื่องยาเสพติดน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับผม
เยี่ยมมากค่ะแล้วเราจะมีการสนับสนุนต่อไปยังไงคะ
เราจัดกิจกรรม ในห้องเรียนด้วยในส่วนนี้เพราะว่าโดยเฉพาะป.5 ป.6 เนี่ยเราจะจัดแกมโฮมรูม แล้วก็แนะนำให้เด็กว่า โทษคุณของยาเสพติดไงเรามีครูฝ่ายปกครอง ในคอยดูแลทุกด้านในเรื่องของพฤติกรรมที่อาจจะเบี่ยงเบน ตรงนี้แหละทำให้เด็กเรานี่ ในเรื่องตรงนี้เราจะค่อนข้างจะห่างไกลยาเสพติดพอสมควรครับแต่เราก็เฝ้าระวังตลอดไม่ได้วางใจตรงนี้คือและเราก็ดูเรื่อยๆเพราะว่าเด็กเราเนี่ยอย่างที่เรียนแต่ต้นว่ากำลังเป็นวัยรุ่นตอนต้นซึ่งเราต้องให้ความสำคัญตรงนี้เป็นอย่างยิ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อของชีวิตด้วยครับผม
อาจารย์ค่ะบางคนยังไม่รู้จักโครงการ D.A.R.E ค่ะแล้วเขาอาจจะมีคำถามว่าแล้วกระทบกับการเรียนของเด็กๆไหมที่มาเสริมชั่วโมงเรียนตรงนี้ค่ะอาจารย์ให้คำแนะนำยังไงดีคะ
คือตรงนี้เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนด้วย ถ้าเราไม่ให้เขารู้ตรงนี้เด็กเราก็ไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปต้านยาเสพติดด้วยแต่การที่ครูแดเข้า มาสอนเนี่ยถือว่าไม่กระทบกับการสอนเพราะว่าเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเราที่ครูต้องสอนอยู่แต่มีทางเจ้าที่ให้ความรู้ยิ่งน่าชัดขึ้นดีกว่าครูเราสอนเองด้วยซ้ำไปตรงนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับผมครับ
สุดท้ายค่ะอาจารย์โครงการนี้มีประโยชน์อะไรบ้างคะที่อาจารย์มองเห็น
ครับก็ เรามองว่าอย่างนี้ว่า ในการต้านยาเสพติดเราให้ครูให้ความรู้เป็นหลัก คนที่เกี่ยวข้องโดยตรงให้ความรู้กับเราเนี่ยน้อยมากน้อยมาก เราจึงเชิญมาเป็นคราวๆไปก็ได้แค่ปีละครั้งสองครั้งเพราะฉะนั้นในการที่มีครูแดอย่างเงี้ยแล้วเป็นบุคคลภายนอกซึ่งมีความรู้ตรงมาให้ความรู้น่าจะเสริมครูด้วยเพราะว่าขณะที่ครูแดสอนครูเราอยู่ด้วยก็ถือเป็นการเรียนรู้แลกเปลี่ยนระหว่างคุณครูเรากับคุณครูแดด้วยนะครับน่าจะเป็นประโยชน์อย่างสูงในการที่จะต่อยอดที่คุณครูแดสอนในวันนี้ด้วยครับผมครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ความสนุกสนานในห้องเรียนยังไม่จบนะคะพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อค่ะแต่ว่าช่วงนี้ต้องไปพักแล้วนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะว่ารายการ D.A.R.E Thailand ยังไม่จบช่วงหน้ากลับมาในรู้ไว้ห่างไกลยาเสพติดค่ะ